พอปอกเสร็จแล้วก็ขูด ขูดเป็น เดี๋ยวขูดเป็นฝอยๆ เราเตรียมที่ขูดไว้แล้ว ขูดเป็นฝอยๆ แล้วก็ตำแบบธรรมดา ใส่พริกเม็ดเดียว <laughs> เพราะแม่เขาไม่กินเผ็ด แม่ไม่กินเผ็ด ตำใส่พริกเม็ดเดียว <laughs> ปอกเสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวจะไปล้างนะคะ ล้างมาเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวจะขูดแล้วค่ะ ล้างเรียบร้อยแล้ว มีน้ำอยู่หน่อย เดี๋ยวจะขูดแล้วค่ะ นี่ที่ขูดเรามีที่ขูด อุ้ยกระเด็น โอ้ขูดง่ายมาก เป็นฝอยๆ ฝอยๆติดออกมาตรงนี้เลย แว่นจะหลุด ตำใส่พริก1เม็ด <laughs> ใส่มะนาว ใส่น้ำปลาร้า <laughs> น้ำตาลกระเทียมพริก แม่เขากินไม่เผ็ด กินไม่เผ็ด เว้ย นี่ เป็นไง ได้1 กรัมแล้วค่ะนี่1ลูกนะคะเนี่ย1ลูก1ลูก1ลูก ต่อไปลูกที่2เดี๋ยวไปดูผักนึ่งก่อนนะคะ เดี๋ยวมาขูดต่อ ดูผักนึ่งก่อนสุกยัง โอ้ผักนึ่งจะสุกยังนะ สุกแล้วอู้หูดูดิ สุกแล้ว <laughs> ปิดไฟกัน ขอจบคลิปแค่นี้นะคะสวัสดีค่ะขอบคุณนะคะที่รับชมขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ